I'm crying with you my lover. I don't
奪うつもりなら死ぬ気で来い。
โอเคครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยก็เป็นด่านอลองปาร์คเนาะ โอเค ปืนมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่กด skill 2มาเลย เพราะว่าศัตรูมันจะมาตรงนี้นะครับ เพื่อแย่งตรงกลางเนาะ ใส่ไปเลยลูก โอ้โห เปิดก่อนได้เปรียบจ้า เปิดก่อนได้เปรียบจ้าแล้วลูกมาพี่ใส่ก่อนเลย ตั้ง เดี๋ยวสะท้อนกลับเฉย โอ้โห ลูฟี่ ลูฟี่มา เรามาเจอกันก่อนไว้นะควรนะครับ เราไม่อะไรนะ ไม่ตรงตามที่สัญญาไว้นะ เราต้องยิ่งใหญ่ก่อนนะ ถึงเราจะเจอกันได้นะ โอเคถ้านายทำอย่างนี้ นายเอาหมวกฉันขึ้นมา อยู่ไหนวะลูฟี่ นายต้องขึ้นหมวกฉัน นี่เนี่ยเอาอาคาอินุนี่ก่อนเลยกัน คาเอสเหรอ คาเอสเหรอครับ นายคาเอสใช่ไหม นายลุกขึ้นมา คาอินุ ไม่ไหวแล้ววะ ตายอย่าคาอินุคาเอสเหรอครับ แค้นมากๆเลย ลูฟี่อยู่ไหนวะลูฟี่ นายไม่ทำตามสัญญาลูฟี่ ลูฟี่เกิดมาลูฟี่ เกิดมาลูฟี่ ลูฟี่เกิดมาไม่มี เจอกับตันเลยนะครับมันแมนมาแล้วจะไม่เอามันแมน นี่แน่หูมันแว่นกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเท่นะครับ เราไม่แมนนะครับ โอเค มาขึ้นมา ขึ้นมาดี พร้อมบวกแล้วเนี่ย ฮัลโหล ขึ้นมาไหนอ่ะเจอแต่คนแบบกลัวพี่ครับน้องๆเฮ้ย เลลี่ครับ เลลี่รอกับตันแล้ว เลลี่รอกับตัน นี่แน่ผมเอาวิชาที่คุณสอนมาใช้เรียบร้อยแล้วครับ เรามาสู้กันเลย เรามาสู้กัน เรามาสู้กัน ตายโอ้โหมีดีเลย์ด้วยอ๋อ ไม่ใช่นะครับ คือเมื่อกี้ โอ้โห แทงทีเดียวตาย กัปตันก็กัปตันเถอะ ลูฟี่อยู่ไหนลูฟี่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  ลูฟี่ลูฟี่อยู่ด้านล่างนะ พี่พร้อมเอาหมวกคืนลูฟี่ เอ้ยโจมตีไปไหนอ่ะ อุ้ยถ้าเมื่อกี้ได้นะตายไปแล้วเห็นปะเห็นปะขนาดอาคายนุยังตายดูแล้วกัน ใครๆก็เอาไม่หวั่นไม่เอาไม่อยู่ เฮ้ยมันนี่คือฟื้นขึ้นมาได้ไงครับตายแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ยเฮ้ย ตายก็ตายไปสิ ขึ้นมาทำไมล่ะโลเข้าใจปะ ฆ่าเอสไปแล้วอ่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ย้ำไม่ย้ำไม่ย้ำแค้นมันแค้น มันแค้นมันดูการดึงธง มันแค้นแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ แบบนี้เลยอะครับมันแค้นแค่ไหนอะฮะ ลูฟี่ปะนี่ลูฟี่ปะนี่ลูฟี่โอ้ไม่ใช่ลูฟี่ ไม่ได้ฆ่าลูฟี่เลยแค้นเอาหมวกฉันขึ้นมา อย่าได้หมวกฉันกันหรอ มาฆ่าฉันเอามาแย่งฉันไปสิ ตอนจบเป็นแบบนี้ป่ะนี่ เกินไปไม่ใช่ละไม่ใช่ละเขาก็ รักลูฟี่เล่นดูลูฟี่นะครับมองไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
5 minutes later.
มันแมน ตอนนี้พี่อยู่ในช่วงเวลาแล้วนี่โดนไปดีเมื่อกี้พี่ stop เวลาเว้ยเห็นป่ะศัตรูมันหยุดนิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลปีศาจของพี่เองเนาะ หลายๆคนคิดว่าแชงไม่กินผลปีศาจนะแต่เปล่าเว้ยแชงกินผลปีศาจอยู่เวลาครับ ไปมั่วแล้วไปมั่วแล้ว พอเถอะพอเถอะโอเคดูขึ้นมา skill หนึ่งท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมคิดว่ามันเดี๋ยวพี่ทำให้ดูไม่โคตรไกลเลยเว้ย อะไรวะพี่ไม่เห็นคนแบบ warp จากตรงเนี้ยไปฝั่งนู้นน่ะ ฐานศัตรูอ่ะพี่เคยเจอมาเว้ยไอ้ที่พี่แม่งอึ้งเลยแต่พอพี่ทำมันทำไม่ได้วะ งงเหมือนกันนะ ได้ปะเนี่ยมันไปไม่ได้เว้ย ไอ้นั่นคือมันไปได้ไงวะงงจัดโอเคช่างมันเถอะ skill อันนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นปะมันจะวิ่งเร็วขึ้นไปไหมวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ แพงแบบนี้ไงครับตายไปดิโง่กระจอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรอ่ะอุ้ย ขอบคุณนะครับหวานจับอุ้ย ก็อย่างที่บอกนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นแชมป์ที่คิวนะครับ อุ้ยเอาหลบเฉย สวยอุตะสวยลูกพ่อสวยตายไปดี เขาโบลูกพ่อครับโทษทีแองไปดีโอ้โหไทยหนึ่งจ้า โหดเกินไปละ ทุกอย่างมันก็อยู่ในการคำนวณของพี่นะครับคือพี่ก็คำนวณไว้แล้วเนาะว่าอุลตะจะสตันพี่ก็จะ ชุบแบบนี้นะครับ คำนวณรอบคอบจริงเนี่ยพี่เนี่ยเก่งทุกอย่างจริงๆโอ้ยเป็นฝูงนี่แหละอุ้ยไม่ใช่พี่คิว อีกตัวหนึ่งคิว เฮ้ยตัวอะไรอะ มาละจ้าละพี่หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วแล้วมาแบบนี้ปัง โคตรแรง เฮ้ย ไม่คิดว่าจะตายนะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกบ้านตกบ้านตกบ้านเฮ้ยเฮ้ย แม่งไม่ทัน แล้วพี่งั้นไม่ใช่มันหมา เอาแมวมันไม่ตาย เฮ้ยตายสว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 ยเมื่อกี้เป็นพี่นะเมื่อกี้เป็นรูปพี่คิวนะ เป็นรูปชันคุณด้วยเมื่อกี้เป็นพี่เอง พี่คิวพี่คิว มาอีกตัวแล้ว ใครๆก็มองไม่เห็นพี่ครับ ทุกคนเมินทุกคนไม่กล้าแตะต้องไม่กล้าโจมตีพี่แม้แต่นิดเดียว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแชงคูด มีความน่าเกรงขามยังไงล่ะ ไม่มีใครกล้าแตะ โอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับสำหรับแชงคูดนะครับก็คือถ้าเราลงไปเล่นอย่างเงี้ยจะไม่มีใครกล้าโจมตีเราเลยนะครับก็อย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ พอเถอะโอเคก็ถ้าถามว่าโหดไหมสำหรับพี่ก็มองว่ามันก็โหดแหละ EX เลยไม่โหดได้ไงไม่โหดไม่โหดเหรอ นี่ดาบนะครับดาบนะ แทงนะครับไม่โหดนะเกินไปนะถ้าถามมาโหดยังไงเหรอก็มาดูเรื่อง skill กันเลยนะครับก็ skill หนึ่งนะครับ พุ่งไปฟันกระเด็นศัตรูออกโหดปะ ส่วน skill 2อันนี้เนี่ยก็ มันเดาทางได้ง่ายเว้ยเพียงแค่เราแบบว่า ศัตรูก็รู้แล้วอ่ะจริงปะพุ่งเข้าไปอ่ะ มันก็เดาทางได้แล้วอ่ะครับแต่ถึงแม้มันจะเดาทางง่ายอะไรก็เถอะ สิ่งที่เราได้กลับมามันดีเว้ย ได้สถานะฮาคิแบบ นี้ครับแล้วก็ได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 30% ดี แล้วก็ส่วนเรื่องความสามารถก็มีความสามารถที่ฟื้นฟู SP ให้กับเราอีก 45% เลยนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีสูงสุด 100% เลยนะครับ ถ้าทีมธงเราน้อยกว่าก็ถูก buff ให้เก่งขึ้นอีก cooldown skill 1 cooldown skill หลบเร็วขึ้นอีก แม่งดีจริงๆ ค่าศัตรู ก็ลด cooldown อีกได้รับ SP อีกอ๋อดีเกินไปเหรอจริงไหมแต่ ไม่มีการตาย แต่ถ้าแบบใครเล่นแล้วแบบไม่ตายอะไรเงี้ยก็แล้วไปมันก็แต่มันก็ยากเนาะ หรือเปล่าหรือว่าใครไม่มองก็เป็นข้อเสียก็แล้วแต่เลยนะครับเนาะ แต่มันก็ครบแล้วนะจริงป่ะ เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังตีเพิ่มพลังป้องกัน ไม่โหดได้ไง ว่าไม่โหดหรอว่าไม่โหดหรอ
Top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts, 'cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Even what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up.